ลุ้นความรักดาราสาวจะได้แต่งหรือเลิกเมื่อฝ่ายชายขอเวลาสองปี ต้อนรับวันหยุดด้วยประเด็นจึ้งๆจากมาดามกุ๊งกิ๊งอีกเช่นเคย ซึ่งเป็นเรื่องราวของคู่รักคู่หนึ่ง ฝ่ายหญิงเป็นดาราสวยหน้าแป๊ะหุ่นดีฝ่ายชายก็ไม่น้อยหน้าเป็นไฮโซมีข่าวสังคมกับดาราตลอด ทั้งคู่คบกันมาพักใหญ่แต่ยังไร้แพลนวิวาห์ เพราะฝ่ายชายชีวิตลั้นลามาก ขณะที่ผู้หญิงจริงจังอยากจะใช้ชีวิตบั้นปลายไปด้วยกัน ล่าสุดมีข่าวเมาส์ซุบซิบหนาหูฝ่ายหญิงแย้มๆเรื่องแต่งงาน แต่โดนไฮโซหนุ่มปัดตกตลอดกระทั่งเรื่องนี้ไปถึงคนในครอบครัวต้องเอ่ยปากถาม จะแต่งงานกันไหม ถ้าไม่แต่งอาจจะต้องพิจารณาความสัมพันธ์ เรื่องนี้ยีไฮโซหนุ่มก็ออกอาการ เพราะความจริงก็รักดาราสาวไม่น้อย จึงไปปรึกษาที่บ้าน ก็ได้คำตอบว่าดูใจกันอีกสองปี ถ้าใช่ก็พร้อมแต่งงานกันได้เลยก็มารอดูกันว่าอีกสองปีจะได้เห็นข่าวดีของทั้งคู่ในหน้าฟีดข่าวหรือไม่ หรืออาจจะเปลี่ยนเป็นข่าวเลิกรากันก็เป็นได้ เชื่อว่ามีหลายๆคนอาจพอเดาได้ว่าเป็นคู่ไหนติดตามดูต่อไปครับ ทางทีมข่าวขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะครับ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆ ด้วยนะครับขอบคุณครับ